สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับการถ่ายทอดสดตอนเวลาประมาณ สี่โมงเย็นนะครับ เราก็จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับในส่วนของตลาดหุ้นรวมทั้งสินค้าที่อยู่ในตลาด Tfex นะครับ วันนี้ภาพของตลาดหุ้นบ้านเราก็ดูเหมือนว่าทั้งในส่วนของตัว SET แล้วก็ SET ห้าสิบเนี่ยมีการแกว่งอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างแคบนะฮะแม้ว่าจะมีการดีดตัวขึ้นไปก่อนนะแต่ก็ดูเหมือนว่าจะปรับตัวขึ้นไปได้ไม่ไม่ค่อยมากสักเท่าไหร่และสุดท้ายก็ค่อยๆย่อตัวกลับลงมานะฮะโดยในช่วงบ่ายเนี่ย SET ก็ยังคงแกว่งอยู่ในกรอบคล้ายๆกับช่วงภาคเช้านะฮะกรอบการเคลื่อนไหวก็ค่อนข้างแคบนะฮะ ล่าสุดเนี่ย SET ก็บวกอยู่ สองจุดสามสาม จุดนะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ดจุดสองสี่ จุดในขณะที่ SET ห้าสิบเองภาพก็ไม่ต่างจาก SET นะฮะล่าสุดบวกอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า จุดนะอยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบสามจุดสามหนึ่ง จุดวันนี้ก็ดูเหมือนว่าตลาดยังไม่ได้มีปัจจัยอะไรใหม่ๆเข้ามาชี้นำนะฮะประกอบกับมีแรงขายในหุ้นขนาดใหญ่ออกมาบางตัวนะฮะอย่างเช่นในในส่วนของกลุ่มพลังงานแล้วก็ธนาคารนะครับหลังจากที่มีการเก็งกำไรเข้ามาในช่วงก่อนหน้านี้อย่างเช่นตัว โอ อาร์ นะฮะก็ได้มีการประกาศงบไปเป็นที่เรียบร้อยวันนี้ราคาหุ้น โอ อาร์ จริงๆก็ยังขึ้นอยู่นะฮะแต่พอปรับตัวขึ้นไปได้ไม่เยอะก็ค่อยๆย่อย่อตัวกลับลงมานะฮะหลังจากที่ทราบงบไปนะครับในในขณะที่กลุ่มแบงก์เองก็วันนี้ดูเหมือนว่าจะมีการชะลอตัวนะแต่หุ้นที่ดูเหมือนว่าจะค่อนข้างโดดเด่นในวันนี้น่าจะเป็นหุ้นในกลุ่ม เกษตรนะอย่างเช่นตัว เอส ที จี ที แล้วก็ เอส ที เอ เพราะว่ามีการประกาศงบออกมาดีนะฮะก็เลยทำให้มีแรงเก็งกำไรเข้ามาในหุ้นกลุ่มเกษตรวันนี้ก็เลยทำให้ทั้ง เอส ที เอ แล้วก็ เอส ที จี ที เนี่ยมี volume ค่อนข้างหนาแน่นนะฮะติดหนึ่งในห้า หลักทรัพย์ที่มี volume เยอะที่สุดด้วยในวันนี้นะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นสองตัวนี้กันในขณะที่หุ้นตัวอื่นๆก็ ค่อนข้างกระจัดกระจายนะครับไม่ได้มีตัวไหนที่โดดเด่นเป็นพิเศษนะก็มีทั้งปรับตัวขึ้นบ้างปรับตัวลงบ้างแต่หุ้นขนาดใหญ่โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็มีการชะลอตัวนะฮะก็เลยทำให้ภาพของตลาดหุ้นบ้านเราในวันนี้ก็เลยอยู่ในลักษณะของการ sideway อย่างที่บอกอย่างนะอยู่ในกรอบที่ไม่ได้กว้างมากเท่าไหร่นักนะครับเดี๋ยวเรามาดูสำหรับห้าอันดับหลักทรัพย์นะที่มี volume เยอะที่สุดในวันนี้นะฮะตัวแรกก็จะเป็นในส่วนตัว เอส ที เอ นะครับ เอส ที เอ วันนี้อย่างที่บอกว่าร้อนแรงมากๆนะฮะมี volume เก็งกำไรเข้ามาราคาหุ้นก็ปรับตัวขึ้นนะฮะล่าสุดอยู่ที่ สี่สิบสาม บาทนะฮะวันนี้ไปทำจุดสูงสุดแถวๆ สี่สิบสี่บาทห้าสิบ แล้วก็ตามมาด้วย เอส ที จี ที นะฮะ ก็ตีคู่กันมาเลยนะฮะทั้ง เอส ที เอ แล้วก็ เอส ที จี ที เอส ที จี ที เนี่ยล่าสุดอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะฮะวันนี้ไปทำจุดสูงสุดที่ สี่สิบสามบาทยี่สิบห้า สตางค์ตามมาด้วยหุ้นของ โอ อาร์ วันนี้ โอ อาร์ จริงๆก็ มีการปรับตัวขึ้นไปก่อนนะแต่หลังจากที่ปรับตัวขึ้นไปแล้วก็ค่อยๆย่อตัวกลับลงมานะหลังจากที่ทราบงบ ของ โอ อาร์ ไปเป็นที่เรียบร้อยก็มีการตอบรับในเชิงในเชิงบวกอยู่เหมือนกันนะแต่ก็ ไปไปได้ไม่ไกลแล้วก็ย่อกลับลงมานะ โอ อาร์ ก็กำลังจะมีการจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นที่หุ้นละสิบสตางค์ด้วยนะฮะรู้สึกว่าจะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในวันที่ สิบหก มีนานะถ้าจำไม่ผิดนะฮะล่าสุดอยู่ที่ สามสิบบาทห้าสิบสตางค์แล้วก็จะมีในส่วนของตัว พี ที จี นะฮะ พี ที จี วันนี้ร้อนแรงมากๆนะฮะ วันนี้ไปทำจุดสูงสุดที่ ยี่สิบบาทสิบ สตางค์นะฮะล่าสุดย่อลงมาอยู่ที่ สิบเก้าบาทแปดสิบ นะฮะ พี ที จี เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีข่าวเกี่ยวกับการที่บริษัทเนี่ยกำลังจะไปตั้งโรงไฟฟ้าขยะที่จังหวัดสงขลานะฮะขนาด หก เมกะวัตต์นะตรงนี้ก็เลยทำให้ มีแรงซื้อเก็งกำไรเข้ามาในหุ้น พี ที จี นะฮะราคาวันนี้ก็เลยค่อนข้างร้อนแรงนะฮะปรับตัวขึ้นมา อย่างโดดเด่นเลยแล้วก็มีแรงซื้อเก็งกำไรเข้ามาด้วยนะสำหรับตัว พี ที จี นะครับแล้วก็ปิดท้ายที่หุ้นของปตท.นะฮะ วันนี้ก็ค่อนข้าง sideway นะฮะคล้ายๆกับภาพตลาดนะครับก็ล่าสุดอยู่ที่ สี่สิบบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับก็เป็นในส่วนของห้า ห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มี volume เยอะที่สุดในตอนนี้นะฮะ ในแง่ของภาพตลาดในวันพรุ่งนี้เนี่ยซึ่งเป็นวันทำการสุดท้ายของสัปดาห์เนี่ยเรามองว่ายังคงอยู่ในลักษณะของการ sideway ถึง sideway down นะอาจจะมีการชะลอตัวลงมานะฮะสำหรับตัวตลาดในวันพรุ่งนี้นะฮะก็ ในวันพรุ่งนี้ก็ยังไม่ได้มีปัจจัยอะไรใหม่ๆเข้ามาหนุนนะฮะก็เลยมองว่าตลาดยังไม่น่าที่จะปรับตัวขึ้นมาได้สักเท่าไหร่แล้วก็อาจจะค่อยๆซึมลงมาก็คาดว่าภาพน่าจะคล้ายๆกับวันนี้นะฮะสำหรับตลาดในวันพรุ่งนี้นะฮะทั้งในส่วนของตัว SET แล้วก็ SET ห้าสิบนะครับ สำหรับตัว SET ห้าสิบ Index Future นะฮะซีรีส์ เอช สองหนึ่ง ล่าสุดอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบหกจุดสี่ศูนย์ นะฮะบวกอยู่สองจุดวันนี้ก็พยายามจะปรับตัวขึ้นไปนะฮะ ไปทำจุดสูงสุดแถวๆ เก้าร้อยสามสิบแปดจุดสามศูนย์ นะแต่สุดท้ายก็ ปรับตัวขึ้นได้ยังไม่ไม่ไม่ได้เยอะมากนะแล้วก็ค่อยๆย่อลงมานะครับก็ดูเหมือนว่าช่วงนี้ตัวฟิวเจอร์เองก็ค่อยๆชะลอชะลอตัวลงมาเรื่อยๆเหมือนกันนะภาพก็คล้ายๆกับ SET ห้าสิบแล้วดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยตัวฟิวเจอร์เนี่ยจะเทรดต่ำกว่า SET ห้าสิบอยู่ค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะฮะประมาณ หกหรือเจ็ดจุดเลยนะค่า basis ตอนนี้ติดลบอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันสำหรับตัว future นะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะฮะสำหรับใครที่จะเข้ามาเก็งกำไรฝั่ง long ในช่วงนี้นะครับสำหรับตัว SET ห้าสิบ Index Futures นะฮะ ซึ่งเราได้มีการแนะนำให้ปิดสถานะฝั่ง short ไปแล้วนะฮะใครมีสถานะ short อยู่ก็แนะนำให้ปิดทำกำไรไปเป็นที่เรียบร้อยส่วนทิศทางราคาทองคำนะฮะก็ ดูเหมือนว่าในช่วงสั้นเนี่ยมีการดีดตัวกลับขึ้นมานะฮะแต่การปรับตัวขึ้นมาก็ดูเหมือนว่ายังค่อนข้างจำกัดนะฮะเมื่อคืนนี้เนี่ยก็ปรับตัวลงไปทดสอบนะแนวรับ สำคัญทางเทคนิคแถวๆบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญแถวๆนั้นเนี่ยฮะก็ก็ปรากฏว่าพอปรับตัวลงไปทดสอบแล้ว ยังไม่ได้หลุดแนวรับสำคัญลงไปเลยสักทีเดียวแล้วก็ มีการดีดดีดตัวกลับขึ้นมานะฮะแต่การปรับตัวขึ้นมาช่วงนี้ก็ถือว่ายังค่อนข้างจำกัดอยู่นะฮะเรามองว่าอย่างนั้นภาพของการฟื้นตัวทางเทคนิคดูยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยเห็นสัญญาณที่ดีสักเท่าไหร่นะฮะก็เลยมองว่าการปรับตัวขึ้นมายังค่อนข้างจำกัดอยู่ช่วงนี้ดูเหมือนว่า ประเด็นในเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยมันมันลดความรุนแรงลงไปนะฮะจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในแต่ละวันเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆนะฮะหลังจากที่หลายๆประเทศเนี่ยเริ่มที่จะมีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนในประเทศของตัวเองนะฮะตอนนี้ก็เลยดูเหมือนว่าเริ่มที่จะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้มากขึ้นนะฮะจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั่วโลกมันก็เพิ่มในอัตราที่ชะลอตัวลงนะตรงนี้ก็น่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ เขามีการคาดการณ์ว่าถ้าสถานการณ์โควิดมันเริ่มดีขึ้นเนี่ยเศรษฐกิจมันก็น่าที่จะค่อยๆฟื้นตัวกลับขึ้นมานะทองก็เลย เจอเจอเจอแรงขายจากปัจจัยนี้ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ดูในเรื่องของตัวค่าเงินดอลลาร์สหรัฐช่วงนี้ก็อ่อนเออขออภัยขออภัยฮะช่วงนี้ก็แข็งค่านะฮะสำหรับดอลลาร์สหรัฐนะฮะถึงแม้ว่าทางเฟดจะมีการส่งสัญญาณว่าจะยังคงใช้ มาตรการ คิว อี ต่อเนื่องนะฮะไปจนกว่าจะบรรลุเป้าหมายในเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจแล้วก็เป้าหมายในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะฮะแต่ดูเหมือนว่าดอลลาร์ก็ไม่ได้มีการอ่อนค่านะแล้วก็แข็งค่าขึ้นมาตรงนี้ก็เลยเป็นตัวกดดันนะฮะทำให้ราคาทองยังมีความเสี่ยงที่อาจจะปรับตัวลงมานะในช่วงสั้นอาจจะมีการ rebound ขึ้นมาบ้างแต่เรามองว่าจะปรับตัวขึ้นมาได้ยังไม่ค่อยเยอะนะฮะแนวต้านทางเทคนิคเนี่ยก็จะอยู่แถวๆโซนบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะฮะก็ก็คิดว่ายังไม่น่าจะผ่านขึ้นไปได้แนวรับสำคัญจะอยู่แถวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะฮะก็ถ้าเกิดว่าลงมาทดสอบแล้วหลุดแนวรับนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นสัญญาณของการปรับตัวลงต่อนะฮะเพราะฉะนั้นก็คงต้องใช้ความระมัดระวังนะสำหรับใครที่จะเข้ามาเก็งกำไร ด้วยการซื้อเนี่ยตรงนี้ก็ก็ต้องบอกว่ายังคงต้องระวังอยู่ยังสถานการณ์ยังดูไม่ค่อยน่าไว้วางใจนะฮะ ส่วน ตัวราคา Gold Online Future ตลาด Tfex บ้านเรานะฮะล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปดจุดห้าศูนย์ บวกอยู่เล็กน้อยนะฮะสามในขณะที่ตัว Gold Future นะฮะซีรีส์ จี สองหนึ่ง ล่าสุดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะฮะบวก ห้าสิบ บาทก็ทั้ง Gold Online Future แล้วก็ Gold Future เนี่ย มีการดีดกลับขึ้นมาตามการฟื้นตัวของราคาทองคำในตลาดโลกนะฮะแต่สัญญาณการฟื้นตัวก็ดูเหมือนว่ายังไม่ได้ชัดเจนอย่างที่บอกนะก็เลยทำให้การปรับตัวขึ้นมายังค่อนข้างจำกัดอยู่นะฮะใครที่จะเก็งกำไรฝั่งซื้อเนี่ยผมมองว่ายังคงต้องระวังนะฮะเพราะแนวโน้มยังดูไม่ค่อยดีนะฮะถ้าถ้าจะเก็งกำไรฝั่งซื้อหรือว่าลองตัว Gold Future หรือ Gold Online Future เนี่ยต้องติดตามความเคลื่อนไหวของราคาทองโลกอย่างใกล้ชิดนะฮะ ส่วนในแง่ของตัวกลยุทธ์เนี่ยเราได้มีการแนะนำให้ปิด short ทำกำไรไปแล้วนะฮะ ใครที่ปิดสถานะ short ไปแล้ว วันนี้เราแนะนำให้รอประเมินสถานการณ์ไปก่อนนะเดี๋ยวขอรอดูทิศทางของราคาทองโลกอีกสักนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันใหม่ในแง่ของตัวกลยุทธ์นะครับทั้ง Gold Online Future แล้วก็ Gold Futures นะฮะ มีคำถามส่งเข้ามานะฮะใน Facebook Fanpage ของเรานะฮะก็จะมีตัวซิก้านะฮะ นะฮะตัวซิก้าก็ แนวโน้มราคาดูเหมือนว่าจะปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะฮะราคายังแกว่งอยู่ในกรอบขาขึ้นนะฮะ ราคาอาจจะมีการย่อลงมาเล็กน้อยในวันนี้แต่แต่คิดว่าแนวโน้มยังยังค่อนข้างโอเคอยู่นะฮะแนวรับสำคัญตอนนี้อยู่แถวๆบริเวณหกบาทเก้าสิบถึงเจ็ดบาทนะถ้าถ้าเกิดว่ายังไม่หลุดนะฮะลงมาเนี่ยยังไม่หลุดเส้นค่าเฉลี่ยห้าวันเนี่ยก็ก็ถือว่ายังโอเคยังน่าที่จะลุ้นในเรื่องของการปรับตัวขึ้นต่อได้นะแนวต้านสำคัญก็อยู่ที่แปดบาทก็ให้ให้จุดสังเกตไว้ที่บริเวณหกบาทเก้าสิบแล้วก็แล้วกันนะฮะถ้ายังไม่หลุดลงมาก็แนวโน้มยังถือว่าดีอยู่สำหรับตัวซิก้านะแต่ถ้าเกิดว่าหลุดหกบาทเก้าสิบลงมาเนี่ยก็ต้องต้องขายออกมาก่อนนะฮะนะครับก็ต้องระวังนะถ้าหลุดหกบาทเก้าสิบเอ่อแล้วก็จะมีในส่วนของตัว ดี ไอ เอฟ นะครับ ดี ไอ เอฟ ช่วงนี้ยังค่อนข้าง sideway อยู่ในกรอบนะถ้าดู สัญญาณจากเครื่องมือทางเทคนิคจะเห็นว่าราคาเนี่ย แกว่งค่อนข้างแคบนะอยู่ในกรอบค่อนข้างแคบกรอบการเคลื่อนไหวตอนนี้อยู่แถวๆบริเวณ สิบสองถึงสิบสาม บาทนะฮะก็ก็ยังคงต้องรอต่อไปนะสัญญาณสัญญาณจากราคาหุ้นก็ยังคงอยู่ในลักษณะของการ sideway อยู่ในกรอบนะระหว่าง สิบสอง ถึง ประมาณสิบขออภัยประมาณ สิบสองบาทห้าสิบถึงสิบสาม บาทนะอยู่ในกรอบแคบๆแถวๆนี้นะฮะยังยังไม่ได้มีสัญญาณของการ ปรับตัวขึ้นหรือว่าลงแบบชัดเจนนะฮะสำหรับตัว ดี ไอ เอฟ แล้วก็ จะมีในส่วนของตัว ที คิว อาร์ นะครับ ที คิว อาร์ เอ่อ ที คิว อาร์ เนี่ยเพิ่งเข้ามา มาต้องก็คงต้องระวังนะสำหรับหุ้นตัวนี้เพราะว่า เข้ามาในตลาดปั๊บก็ ถ้าถ้ามีหุ้นอยู่ก็คงแนะนำให้ถือรุ่นหุ้นต่อนะฮะยังยังสามารถถือลุ้นต่อไปได้แต่ถ้ายังถ้ายังไม่มีหุ้นแล้วคิดจะซื้อเนี่ยผมมองว่า หลีกเลี่ยงก่อนดีกว่าเพราะว่าราคาหุ้นขึ้นมาค่อนข้างร้อนแรงนะฮะซีลิ่งสองวันติดแบบนี้เนี่ยถ้าใครยังไม่มีหุ้นแล้วอยากจะเข้าไปซื้อเนี่ยผมแนะนำให้ให้หลีกเลี่ยงไปก่อนน่าจะปลอดภัยกว่าแต่ถ้าใครมีอยู่ก็ถือลุ้นต่อไปก็แล้วกันนะเพราะมองโอกาสที่ราคาจะจะปรับตัวขึ้นขึ้นต่อก็ยังมีนะแต่ก็อย่าลืมหาจังหวะขายทำกำไรออกมาบ้างก็ดีนะฮะมันอาจจะมี การย่อลงมาให้เราได้เห็นอยู่เหมือนกันนะฮะถ้าเกิดว่ามีหุ้นอยู่แล้วมีกำไรก็อย่าลืมปิดทำกำไรออกมาบ้างนะฮะส่วน โอ เอส พี นะฮะโอสถสภาแนวรับอยู่แถวๆบริเวณสามสิบสี่บาทนะฮะ แนวรับแรกนะฮะอยู่ที่สามสิบสี่แนวรับถัดไปก็แถวๆบริเวณนู่นเลยฮะสามสิบสองบาทห้าสิบนะฮะ ในช่วงสั้นเนี่ยเดี๋ยวดูแถวๆสามสิบสี่บาทก่อนแล้วกันนะฮะในในช่วงวันสองวันนี้นะฮะรอดูที่สามสิบสี่บาทก่อนถ้ายังไม่หลุดลงมาซะก่อนก็ถือว่ายังมีลุ้นที่จะปรับตัวกลับขึ้นไปแต่ถ้าเกิดว่าวันพรุ่งนี้หลุดสามสิบสี่บาทลงมาผมมองว่าต้องระวังนะฮะราคาอาจจะมีการปรับตัวลงต่อเพราะว่าแถวๆบริเวณสามสิบสี่บาทเนี่ยเป็นแนวรับสำคัญแนวหนึ่งนะฮะถ้าหลุดลงมาเนี่ยอาจจะมีแรงขายตามออกมาได้อีกราคาก็อาจจะย่อลงมานะเพราะฉะนั้นดูที่บริเวณสามสิบสี่บาทเอาไว้ให้ดีก็แล้วกันนะครับ เอ่อแล้วก็จะมีตัวราชบุรีนะฮะ ในส่วนของตัวราชบุรีก็ฟื้นตัวยังค่อนข้างจำกัดนะฮะ แนวต้านอยู่แถวๆบริเวณนี่แหละห้าสิบสองประมาณห้าสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าแถวๆนั้นนะฮะ แล้วก็ห้าสิบสี่บาทห้าสิบนะฮะส่วนแนวรับระยะสั้นอยู่แถวๆบริเวณ ห้าสิบเอ็ดบาทห้าสิบถึงห้าสิบสองบาทนะฮะราคาก็ยังพอมีลุ้นที่จะปรับตัวขึ้นได้อยู่นะสำหรับตัวราชบุรีนะฮะถ้ามีอยู่ก็ถือต่อไปก่อนก็แล้วกันนะฮะสำหรับตัวราชบุรีแล้วก็จะมีตัวสวัสด์นะครับ ในส่วนของตัวสวัสด์เนี่ย แนวรับสำคัญตอนนี้อยู่ที่หกสิบห้าบาทนะฮะแนวแรกแนวแนวรับถัดไปอยู่แถวๆบริเวณหกสิบสามบาทนะสัญญาณทางเทคนิคในช่วงสั้นนี้มองยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะอาจจะมีการย่อลงมาแถวๆบริเวณเส้นเจ็ดสิบห้าวันนะฮะ ที่บริเวณหกสิบสามบาทเนี่ยแหละฮะ ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะฮะไม่มั่นใจว่ามีหุ้นตัวนี้อยู่หรือเปล่านะฮะถ้ามีอยู่ก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะราคาอาจจะมีการ ลงมาแถวๆบริเวณหกสิบสามบาทสำหรับสวัสด์นะครับปตทนะฮะปตทช่วงนี้ก็ยังค่อนข้างชะลอตัวอยู่นะฮะ ก็ ในช่วงสั้นเนี่ยอาจจะมีการกลับลงมาแถวๆบริเวณนี่แหละฮะสาม สามสิบเก้าถึงสี่สิบบาทอีกรอบนึงนะฮะยังไงถ้าสนใจเนี่ยผมมองว่ารอซื้อแถวๆบริเวณแนวรับแล้วกันนะฮะสามสิบเก้า แล้วก็สี่สิบบาทแถวๆนั้นนะฮะสำหรับตัวปตท เอส ที เอ นะฮะ เอส ที เอ วันนี้ร้อนแรงมากๆนะฮะ ตีคู่กันมากับ เอส ที จี ที เลยนะฮะ ก็ผมมองว่าน่าจะมีการตอบรับในเชิงบวกต่อต่อปัจจัยที่ที่มีเข้ามาในระยะสั้นนะฮะ ก็ถ้ายังไม่ซื้อเนี่ยแล้วอยากจะซื้อเนี่ยผมผมมองว่าจังหวะนี้เนี่ย น่าจะรอก่อนนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่มีแล้วอยากจะซื้อเนี่ยผมว่ารอรอก่อนน่าจะปลอดภัยกว่านะฮะยังไม่อยากจะแนะนำให้เข้าจังหวะนี้เพราะวันนี้ราคาหุ้นก็ขึ้นมาค่อนข้างร้อนแรงนะเอาเป็นว่ารอให้ย่อลงมาคือต่ำกว่าสี่สิบบาทแล้วค่อยเข้าไปซื้อน่าจะปลอดภัยกว่านะฮะอันนี้เป็นเป็นเป็นคำแนะนำส่วนตัวกันแล้วกันนะฮะแถวๆบริเวณสามสิบแปดถึงสี่สิบบาทเนี่ยผมว่าเป็นเป็นจุดที่น่าสนใจนะฮะถ้าจะเข้าไปซื้อแต่ถ้าจังหวะนี้เนี่ยอยากจะซื้อแล้วยังแล้วยังไม่ได้ซื้อเนี่ยผมมองว่ารอรอก่อนน่าจะดีกว่านะอันนี้น่าจะเป็นจังหวะของคนที่มีหุ้นอยู่แล้วมากกว่าในในเรื่องของการที่จะหาจังหวะทำกำไรนะสำหรับตัว เอส ที เอ เอ่อ วี เอ็น ที นะฮะ วี เอ็น ที ก็ แนวต้านเนี่ยอยู่แถวบริเวณสามสิบหกถึงสามสิบหกบาทห้าสิบนะฮะแนวรับก็อยู่อยู่แถวบริเวณสามสิบสี่บาทห้าสิบนะฮะแถวๆนั้นถามแนวโน้มผมมองว่ายังยังโอเคอยู่นะฮะแนวแนวต้านที่สามสิบหกบาทห้าสิบเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบสำหรับตัว วี เอ็น ที นะฮะก็ก็ดูจากกราฟแล้วถือว่าดีนะฮะราคาน่าจะปรับตัวขึ้นต่อนะฮะแนวต้านถัดไปแถวๆสามสิบหกบาทห้าสิบนะครับ เอ่อแล้วก็จะมีในส่วนของตัว เค เค พี นะ เค ที บี นี่ตอบไม่ได้นะฮะเอ่อขอละเอาไว้นะสำหรับตัว เค ที บี ในส่วนของตัว เค เค พี เนี่ย แนวรับอยู่แถวๆบริเวณ ประมาณหกสิบบาทนะฮะ หกสิบถึงหกสิบเอ็ดบาทเป็นในส่วนของตัวแนวรับนะฮะก็ยังไงรอย่อลงมาก็แล้วกันนะฮะ แถวๆหกสิบบาทเนี่ยนะหกสิบบาทแล้วก็แถวๆบริเวณห้า ห้าสิบแปดบาทห้าสิบนะฮะก็รอย่อลงมาสักหน่อยสำหรับตัว เค เค พี นะฮะยังไม่ต้องรีบเข้าไปซื้อนะครับ ก็เป็นในส่วนของคำถามนะฮะที่มีเข้ามาทั้งหมดในช่วงของเย็นวันนี้นะฮะเดี๋ยวเรากลับมาติดตามการถ่ายทอดสดได้ใหม่ครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะฮะสำหรับเย็นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ